ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านแม่ทะนะคะ ตำบลหัวเมือง อำเภอสอง จังหวัดแพร่ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้คือถนนนะคะ ถนนซึ่งจะเชื่อมต่อระหว่าง นอกเมืองนะคะ เดินทางเข้าในตัวจังหวัด ก็จะเป็นถนนเป็นถนนโครงการถนนไร้ฝุ่นนะคะ ซึ่งก็จะสะดวกสบายค่ะ อันนี้คือภาพบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ตอนนี้ เกษตรกรก็เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปลูกข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์ ที่คนภาคเหนือจะใช้บริโภคกันเป็นประจำนะคะ ตอนนี้ ประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะ พักรถพักคนก่อนค่ะ เพราะว่า ตามวิถีของ คนเป็นแม่ค้านะคะ ส่งของไปเรื่อยๆค่ะ นะคะเปิดตลาดสินค้าของเราไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ ก็ให้ท่านชมบรรยากาศ ไป เพื่อผ่อนคลายสายตานะคะ บางท่านอาจจะก้มหน้าก้มตาทำงานนานนะคะ อาจจะ ปวดเมื่อยนะคะ ใช้สายตามากเกินไปก็ลองมาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะทำให้ หลายๆท่านผ่อนคลายได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันในคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ